นิทานเรื่อง เจ้าหมีน้อยผู้กล้าหาญ ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ที่มีชื่อว่าป่าเมฆา มีสัตว์นานาชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ท่ามกลางป่าเขียวขจีนั้น มีครอบครัวหมีน้อยที่อาศัยอยู่ในโพรงไม้ใหญ่ พ่อหมีชื่อว่าบราวน์ แม่หมีชื่อว่าฮันนี่ และลูกหมีน้อยชื่อว่าแบร์ แบร์เป็นหมีน้อยที่ขี้เล่น ร่าเริงและชอบสำรวจสิ่งใหม่ๆ แต่บางครั้งก็ขี้กลัวเล็กน้อย เช้าวันหนึ่ง ระหว่างรับประทานอาหาร พ่อหมีได้สอนลูกหมีว่า จำไว้นะแบร์ ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่กลัว แต่หมายถึงการทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าจะกลัวก็ตาม หนูจะจำไว้ค่ะ คุณพ่อ วันหนึ่ง ขณะที่แบร์กำลังเล่นอยู่ใกล้ลำธาร เธอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือมาจากป่าทึบ เสียงนั้นแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว แบร์หยุดเล่นและตั้งใจฟัง ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง นั่นเสียงอะไรนะ เหมือนมีใครต้องการความช่วยเหลือ แบร์รู้สึกใจสั่น แต่เธอคิดถึงคำสอนของพ่อที่ว่า จำไว้นะแบร์ ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่กลัว แต่หมายถึงการทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าจะกลัวก็ตาม เธอจึงตัดสินใจเดินตามเสียงร้องนั้นไป ช่วยด้วย ได้โปรด ใครก็ได้ ช่วยฉันด้วย แบร์เดินลึกเข้าไปในป่า จนพบกับกระต่ายน้อยตัวหนึ่งที่ชื่อ ฟลัฟฟี่ กำลังติดอยู่ในพุ่มไม้ที่มีหนาม โอ้ ช่วยฉันด้วย ฉันติดอยู่ ฉันออกไปไม่ได้ ช่วยฉันด้วย เจ้าหมีน้อย ฉันติดอยู่ที่นี่ ฉันไม่สามารถออกไปได้ อย่ากังวลเลย ฟลัฟฟี่ ฉันจะพาเธอออกไปจากที่นั่น แบร์มองไปรอบๆ และเห็นกิ่งไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆ เธอจึงใช้แรงดึงกิ่งไม้มาช่วยดึงพุ่มไม้ออก หลังจากพยายามอยู่หลายครั้ง ในที่สุด ฟลัฟฟี่ก็หลุดออกมาได้ ไม่เป็นไรนะ ฟลัฟฟี่ เธอไม่เป็นไรใช่ไหม ขอบคุณมากนะแบร์ เธอช่วยฉันไว้ แบร์รู้สึกภูมิใจในตัวเอง แต่แล้วเธอก็ได้ยินเสียงคำรามมาจากด้านหลัง เมื่อหันไปดู เธอเห็นหมาป่าใหญ่ตัวหนึ่งกำลังจ้องมองพวกเธออย่างน่ากลัว ฟลัฟฟี่ตกใจและซ่อนตัวหลังแบร์ เอาละ และนี่เรามีอะไรอยู่ที่นี่กันล่ะ หมีน้อยกับกระต่าย เหมาะมากๆสำหรับมื้อเที่ยงของฉัน แบร์จำคำสอนของพ่อได้อีกครั้ง เธอจึงยืนขึ้น และพูดด้วยเสียงมั่นใจ เราไม่กลัวคุณหรอกหมาป่า เรามีเพื่อนมากมายในป่าแห่งนี้ และพวกเขาจะคอยช่วยเราอย่างแน่นอน หมาป่าดูประหลาดใจที่เห็นหมีน้อยตัวเล็กๆ แสดงความกล้าหาญเช่นนี้ มันลังเลพร้อมกับมองไปรอบๆ ราวกับคาดหวังว่า จะมีสัตว์อื่นๆ ปรากฏตัว ในที่สุดมันก็คำราม ก่อนจะหันหลังและจากไปโดยไม่ทำร้ายใคร วันนี้พวกเธอโชคดีนะเด็กๆ เธอช่างกล้าหาญมากนะแบร์ เธอทำให้หมาป่าตกใจหนีไป หลังจากนั้น แบร์และฟลัฟฟี่ก็เดินกลับไปยังโพรงไม้ด้วยกัน ฟลัฟฟี่เล่าเรื่องราวของแบร์ให้สัตว์ในป่าฟัง จนทุกตัวต่างชื่นชมในความกล้าหาญของเธอ พ่อหมีและแม่หมีก็ภูมิใจในตัวลูกมาก พวกเราภูมิใจในตัวลูกมากนะแบร์ วันนี้ลูกแสดงความกล้าหาญที่แท้จริงออกมา หนูแค่ทำในสิ่งที่คิดว่าถูกต้องค่ะพ่อ และหนูได้เรียนรู้ว่าถึงแม้หนูจะกลัว หนูก็ยังกล้าหาญได้ ข่าวความกล้าหาญของแบร์แพร่กระจายไปทั่วป่ามีคาอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แบร์ก็กลายเป็นฮีโร่ของสัตว์ทุกตัว เธอเรียนรู้ว่าความกล้าหาญและความเมตตาสามารถเปลี่ยนสิ่งต่างๆได้ และไม่ว่าเธอจะเจออุปสรรคใดๆในชีวิต เธอก็จะไม่ยอมแพ้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เธอรู้ว่า เธอสามารถเผชิญกับความท้าทายใดๆก็ตาม ด้วยความกล้าหาญและหัวใจที่ยิ่งใหญ่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า 1. ความกล้าหาญไม่ใช่การไม่รู้สึกกลัว แต่คือการทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้จะกลัวก็ตาม 2. การช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดี และจะทำให้เรามีเพื่อนมากมาย 3. เราทุกคนมีพลังที่จะก้าวผ่านความกลัวและอุปสรรคได้ หากเราเชื่อมั่นในตัวเอง ฝันดีนะเด็กๆ